กับทีม
อ่า
DamageDealer แล้วก็ Support All Star นะครับ
อ่า
ก็ทีมนี้นะฮะ recap รอบที่แล้วก็คือคุณดุ๊กนะครับหรือวานิลาเนี่ยได้เล่นเป็นธนูนั่นเองนะครับ ส่วนคุณเจนะครับเจบลิสได้เล่นหอกนะครับ
อ่า
ซึ่งรอบนี้เนี่ยเขาก็ดันจับได้หอกอีกนั่นเองนะโอ้โหเรียกว่า
อ่าโชคดีมาก
มากับดวงจริงนะครับ
มากับดวง
ทุกคนว่าไงฮะคนจับใหม่ไหมฮะ
โอ้
จับใหม่เดี๋ยวไหมมันดูโกงนะมันดูเหลื่อมเหลื่อมเหลื่อมล้ำไงไม่รู้นะ
อ่า
ต้องเรียกว่าเขาไม่ได้เลือกหอกครับแต่หอกเลือกเขา
เอา
เออ
คือคือคือเมื่อกี้นี่คุณเจจังหวะที่ทุกคนพูดนะคุณเจไม่สนใจเข้า quest เลยนะ รีบเข้า quest ก่อนเลย
ผม
นี่เราจะมาดูกันนะว่า main หอกจะเล่นยังไงนะครับ
อ่า
เอาละครับเริ่มแล้วเก็บนกกันทั้งคู่นะครับ
ผมนึกว่าจะไม่เก็บนกแล้วเนี่ย
เอาเอาโอ้โห
นี่
step step อย่างกับ speedrun เอ้ยเอาวะ
เอ้ย เอ้ย
อ่าครับคุณดุ๊กจังหวะนี้
แล้วก็แทงหลังเพื่อนอึก
เรียบร้อยคำรามคู่ไปแล้วครับโอ้โห
เออ
Switch Axe ไล่ทำ damage แล้วนะครับ
นี่จาก main ธนูก็มาใช้ Switch Axe
ครับผมโอ้โหนี่ไงปืดปาปืดปานะครับ
เฮ้ยอุ้ยเนี่ยแค่นี้ไม่สอนผมก่อนฮะ
เออ
หลบหลบหน่อยนะหอกพี่มันแรงนะครับคุณเจบอกไว้
เนี่ยแทงแทงผมอยู่ฝ่ายเดียวเลย
เอาแล้วครับ footwork มาแล้วไล่แทงอย่างต่อเนื่อง
ถ้าสอนก็แทงพี่ดิ
เอาครับโอ้โหเรียกว่าทำ damage ได้เยอะมากนะครับเมื่อกี้
ไป
อืมเคาน์เตอร์ครับอืม
อืม
นาทีแรกผมยังทำ
สวยงาม
damage ได้ไม่เท่านี้เลย
จริงครับจริง เขามีแสงที่หอกแล้วผมทำไม่ได้อะ
พี่ก็ไม่มีเหมือนกัน
อันนี้คือคน
เออว่ะหอกปล่อยแสงได้ด้วย
เออ
อันนี้คือคนเวลตันครับจะมีจะมีแสงที่หอก
เรียกเรียกว่า footwork ดีมากครับแทงไปแทงมาอย่างต่อเนื่อง
ติดแคปแสงได้ตัว พี่อย่าลืมปล่อย ulti นะครับ
เอาครับจังหวะนี้เราเริ่มมีเด็กก่อบอกกันแล้วนะฮะ โอ้ย Soaring Wyvern Blade ลงมาได้สวยงามมากครับเก็บ gauge Switch Axe ต่อไปครับ เอาละบิชาเทนบอก
พี่ก็กด hammer down ไม่หาเลย
กรุ๊ปนี้มันไม่ธรรมดา
เฮ้ย
กลุ่มนี้ไม่ธรรมดา
ทำไมคนละเกมหรือเปล่า
เอาเอาหอกทุบแม่หมูมอนล้มจริงเลย
เอาละครับโอ้ยโอ้ยแทงได้สวย
แทงเพื่อนด้วยครับแทงเพื่อนด้วย
เฮ้ยดูเขาดู ดูดูเขาทำ damage เรื่อยๆเนาะทำไมเราไม่เป็นแบบนั้นบ้าง
ผมเรื่อยๆแต่หลังๆมานี่โดนแทงกว่า
เอาละครับจังหวะนี้เริ่มยากแล้วนะครับบิชาเทนเมื่อไหร่ที่มันขึ้นหางนี่ hunter จะต้องเริ่มปวดหัวอุ้ยกับดักอยู่ข้างหลังโอเคหลบมาได้สวยครับ
อ่า
ผมว่าสวิตช์ยากนะไม่มีนี่ใช่ไหมไม่มีอะไร
ตอนนี้ทางฝั่งนักล่าพยายามไล่ไล่ตามอย่างต่อเนื่องครับ
ก็ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แหละลำบากตอนตอนที่เป็นม็อบ
ทีมแชมป์ห้ามเติมเลือดนะครับ
เฮ้ย
DamageDealer บอกเลือดคืออะไรครับไม่ไม่ต้องกินเหรอครับเออโอ้โหทำ damage กันกระหน่ำเลยนะครับ อืม โอ้ยหลบสวย
พี่เขาเลือกจุด
โอ้โห
หลบ
แทงได้แม่น
หลบ
สวยมาก
มากเลย
สวยมาก
แม่นจัด
เรียกว่า footwork แล้วก็ท่าซิลบายนี่ถูกคิดมาอย่างดีแล้วนะครับใช้อย่างถูกจังหวะทุกช็อตเลยนะครับ
แกล้งพลาดหน่อยครับ
เฮ้ย achievement แทงเสาอ่ะ
อันนั้นอันนั้นคุณคิดขึ้นเองหรือเปล่าฮะอันนั้นคุณคิดขึ้นเองหรือเปล่า
เป็น achievement ในใจครับ
มี achievement นี้อยู่ด้วยเหรอ
เอาละครับจังหวะนี้เริ่มโดนบ้างแล้วนะครับ
เนี่ยพี่เขาแกล้งพลาดเมื่อกี้เห็นเลย
แกล้งพลาดเลยครับ
แกแกล้งพลาดเป็นไปไม่ได้เมื่อกี้
เอา
อ๋อ
คุณเจบอกต่อให้หน่อยฮะต่อให้นิดนึง
กูพลาดจริง
เฮ้ยเสาถล่มไปเลย
เอาแล้วครับโอ้ขี่ได้แล้วเอาแล้วจังหวะนี้จะขี่หรือไม่ขี่
ไอ้ขี่ได้แล้ว
คุณเจบอกไม่ไหวแล้วขอขี่ดีกว่านะฮะ ขี่แล้วยังไงครับวิ่งหนีเพื่อน
สวิตช์อันมีโอกาสตีเด้งนะครับทุกคน
อ่
เนี่ยไม่ชน
ถ้าไม่แอม
า
เลย
ชนแล้วครับชนหนึ่ง
เด้งความแม่มันก็จะเด้ง
ชนสอง เอาเอาเรียบร้อยชนพลาดนะครับรอบสุดท้ายไม่เป็นไรนะครับ
พลาด achievement เลย
ปลดล็อก
กำลังทำ damage อย่างต่อเนื่องนะครับในระหว่างที่มอนถูกตรึงอยู่กับที่นะครับ
ครับ
โอเคครับจังหวะนี้
น้ำยา
Zero Sum Discharge ครับ ไล่ทำ damage ต่อเนื่องแล้วกระโหลก
เฮ้ยกะโหลก
วิกระโหลกขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วนะครับ
ขึ้นไว
เฮ้ย
ขึ้นไวกว่าเราอีก
โอ้ยแทงลงมาได้สวยล้มนี้น่าจะเป็นล้มสำคัญและน่าจะเป็นล้มสุดท้ายแล้วนะครับโอ้โหสุดยอด
ถ้าวัวสะใจกว่า โอ้ ยอดครับ
คุณเจ๊ผมสอนเล่นถอกไหม
เฮ้ย
แหมนั่งตรงนี้
นั่งเงียบเหรอว่านั่งเงียบเรา
นี่ไม่ต้องถามคุณเจมส์หรอกว่ารู้สึกยังไงกับการเล่นหอกเพราะว่าน่าจะเมนอยู่แล้วแต่ต้องถามเอ่อวานิลานะครับว่ารู้สึกยังไงกับการที่จะต้องมาเล่น
คอนเซปต์เดิมครับของผมนี่คอนเซปต์เดิมแน่วแน่ตลอดตีตีไปเดี๋ยวมันก็ตาย
ตีตีไปเดี๋ยวมันก็ตาย
โอ้
เรียกได้ว่าปิดสมองเลยนะครับเมื่อกี้ไล่กดเลย
ไม่รู้ครับกดมั่วไปหมด